ถึงแม้ว่าจะเผาศพไปเรียบร้อยแล้วสำหรับกรณีของคุณเอกยุทธอัญชันบุตร แต่คดียังไม่จบค่ะ ล่าสุดมีประเด็นใหม่ขึ้นมาหลังจากที่ทางคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ มีการเข้ามาพิจารณาเรื่องนี้ เป็นการดำเนินการของทางคณะอนุกรรมการของคุณหมอนิรันดร์
ใช่ครับเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ทางอนุกรรมการสิทธิว่าเนี่ยที่คุณมีคุณหมอนิรันดร์เป็นประธานก็เชิญทางคุณหมอนิติเวชท่านหนึ่งมา ซึ่งเป็นหมอที่ทำการผ่าชันสูตรศพ
อืม หมอที่ผ่าศพคุณเอกยุทธเลยค่ะ
คุณเอกยุทธเลยครับครับ แล้วก็มีข้อมูลที่ที่เป็นที่สนใจกันทั่วไปก็คือว่าคุณหมอรายนี้บอกว่าการเสียชีวิตของคุณเอกยุทธเป็นการเสียชีวิตจากท่าพิเศษท่าพิเศษในที่นี้คุณหมออธิบายว่าเป็นการทำมาจากข้างหลัง แล้วก็
อืม ล็อกคอด้านหลัง
ครับแล้วมีแล้วก็มีการ ใช้มือเนี่ย อุดกั้นการหายใจส่วนนอกอธิบายง่ายๆก็คือว่าถ้าเห็นภาพก็คือมีคนร้าย มาจากข้างหลังคุณเอกยุทธนะครับจากนั้นก็ใช้ท่อนแขนขวาเนี่ยล็อกคอนายเอกยุทธ
อืม
แล้วก็ใช้มือซ้าย
อีกมือหนึ่งปิดจมูก
ปิดจมูก
อืม
จนนายเอกยุทธเนี่ยไม่สามารถ หายใจได้ขาดอากาศหายใจได้เสียชีวิตในที่สุด ตรงนี้นะครับที่ขัดแย้งกับคำให้การของสองผู้ต้องหาก่อนหน้านี้ก็คือนายบอลกับนายเบิ้ม
อืม ค่ะ
ที่ให้การไว้นายบอลเนี่ยเขาให้การว่านายเบิ้มเนี่ยเป็นคนที่บีบบีบคอนายกยุทธจากด้านหน้าเลยครับไม่ใช่ด้านหลังนะฮะจากนั้นก็ใช้เชือกรองเท้าในรัดคอนายยุทธจนเสียชีวิต
ใช้ อืมอืม ค่ะ อืม อืม
ส่วนนายเบิ้มก็ยอมรับว่าใช้เชือกรัดคอจริงแต่ว่าตอนที่รัดนั้นน่ะนายยุทธเสียชีวิตไปแล้ว ครับ
อืม ก็คือว่าไม่ต้องไปดูเลยว่าไปรัดคอบีบคอกันที่ไหนแต่ลักษณะของการฆ่าของการทำให้คุณเอกยุทธเสียชีวิตเนี่ย
ครับ
มันต่างจากที่ทางตำรวจมีการเปิดเผยมาก่อนหน้านี้
ใช่ นายเบิ้มยังบอกอีกว่านายบอลนี่แหละเป็นคนฆ่าก็คือใช้เท้ากระทืบไปที่หน้าอกของนายยุทธจนเสียชีวิตแต่ว่า
อืม อืม
พอแพทย์มาบอกแพทย์ที่ผ่าศพมาบอกเนี่ยมันมันต่างกันโดยสิ้นเชิงก็คือว่าคนที่จะทำท่าพิเศษนี้ได้เนี่ยทนายคุณเอกยุทธบอกว่ามันจะต้องเป็นคนที่มีความรู้สามารถพิเศษในการที่จะใช้ท่าพิเศษฆ่าคนตายได้ซึ่งปกติก็จะเป็นคนที่มีสีเช่นตำรวจหรือทหาร
อืม
ตรงนี้ก็คือเป็นประเด็นนะครับที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ตามมามากมาย
อืม คือก่อนหน้านี้ก็ทางฝ่ายคุณเอกยุทธญาติญาติหรือว่าทนายของคุณเอกยุทธก็ตั้งข้อสังเกตตั้งข้อสงสัยอยู่แล้วว่ากรณีนี้มีใครอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า คือไม่เชื่อว่านายบอลนายเบิ้มเป็นคนฆ่า
นะครับและอีกประเด็นหนึ่งก็คือทำให้เห็นว่า อาการที่นายเอกยุทธเสียชีวิตเนี่ยไม่ใช่แค่สองคนนี้ลงมือแค่ในในใน
อืม
ในเบิ้มกับในบอล
ในบอลค่ะ
แต่ว่าน่าจะมีมากกว่านั้นคืออาจจะเป็นสามคนก็อาจจะเป็นคนร้ายคนนี้ก็ได้
อืมที่ อืม ทีนี้ในทางรูปคดีเนี่ย เมื่อมีข้อมูลใหม่ออกมาแบบเนี้ย ทางตำรวจเขาจะรับฟังไหมคะ หรือว่ามันจะมีผลต่อในทางคดียังไง
วันนี้ดูจากข่าวท่าทีของทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะฮะก็ยังออกมายืนยันว่าเป็นการฆ่าประสงค์ต่อทรัพย์แล้วก็ทำกันแค่สองคนเหมือนเดิมก็ยังยืนยันในแบบเดิมก็คือยังยังไม่ยอมรับคำการให้ข้อมูลจากจากแพทย์ผู้ผ่าศพอะครับ
ข้อมูล ทั้งๆที่คนที่ผ่าก็คือเป็นหมอของนิติเวช เป็นตำรวจ
ใช่ครับ
และตำรวจท่านนี้ ท่านไม่ไม่โดนลุมยำหรือเปล่าคะ
ก็ตามข่าวที่ได้มาบอกว่าพอกลับไปที่นิติเวชเนี่ยก็ ตอนนี้ก็โดนปิดปากก็คือดูผู้บัญชาตำหนิที่ไปให้ข้อมูลอย่างนั้นนะครับก็ตอนนี้ก็ไม่กล้าให้ข้อมูลอะไรอีกมากกว่านี้แล้วครับ
อื ม อืมค่ะ
ส่วนทางด้านกรรมการสิทธิ์เราก็ต้องรอดูต่อไปว่าอาจจะทำยังไงต่อไปซึ่งซึ่งก็จะมีการประชุม นัดต่อไปนะครับเกี่ยวกับคดีคุณเอกยุทธเนี่ยครั้งที่ผ่านมาเนี่ยที่เป็นข่าวนี้เป็นแค่ครั้งแรกเท่านั้นเองแล้วก็ต้องเสนอต่อคณะกรรมการชุดใหญ่เพื่อเพื่อให้การรับรองข่าวที่หลุดออกมาข่าวนี้ไม่น่ามาจากกรรมการสิทธิ์เพราะว่ากรรมการสิทธิ์บอกว่ายังไม่ต้องการเปิดเผยแต่ว่ามันหลุดออกมาได้ยังไงก็ไม่รู้
ค่ะ อืม อืม ก็คือทางกรรมการสิทธิ์เข้าใจว่าก็คงเกรง
ครับ ครับ
ว่าอาจจะมีการไปทำลายหลักฐานหรืออะไรยังไงหรือเปล่า แต่คือที่ผ่านมากรรมการสิทธิ์ก็ไปดำเนินการในทางลับๆ ก่อนที่จะเป็นข่าวเนี่ยมีการไปเอ็กซเรย์ มีการไปเอ็กซเรย์ เอ็กซเรย์ศพก่อนที่จะมีการเผา แล้วก็มีการเข้าไปตรวจอีกในหลายๆที่
อีกอันหนึ่งที่นอกจากจับตากรรมการสิทธิ์ว่าจะขยับยังไงต่อไปก็รอดูทางญาติญาติของคุณเอกยุทธด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทนายหรือพี่ๆหรือลูกของคุณเอกยุทธเนี่ยว่าเมื่อผลออกมาอย่างนี้ตามที่แพทย์ผู้ผ่าศพบอกเนี่ยจะมีการยื่นต่อองค์กรไหนอย่างไรต่อไป
อืม เคลื่อน อืมเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องบอกว่ายังไม่จบค่ะ
ครับ
ถึงแม้ว่าจะเผาศพไปแล้วก็ต้องรอดูต่อไปค่ะว่าสุดท้ายแล้วการเสียชีวิตของคุณเอกยุทธจะคลี่คลายออกมาหรือเปล่าค่ะ